ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมผีเฮีย
We are the farmers.
เอาละท่านผู้ชมครับ นี่เป็นไง ตะกี้ผมได้ลองเล่นสักตาหนึ่งแล้ว คือ เล่นแล้วออกเข้าปุ๊บผีมันก็หลอกเลยนะเฮ้ย คือตานี้จะต้องมาชนะด่านนี้ได้ คือผมไม่เคยชนะเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะ เสียงเพลงแม่งรู้ชวนสยองมากเลย โอ้ยไปไหนดีอะแม่งมันดูหลอนๆเลยนะ เฮ้ยเข้าไปประตูแรก ยังไง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไอ้สัตว์หนังสือโน้ตเก็บแม่งไอ้เหี้ยยังไงวะเก็บไม่ได้ อ้าวชิบหาย อ๋อ กดออกก่อน ไปครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ผมขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะ ไม่มีเสียงไหม ได้ เฮ้ยเหี้ย น่ากลัว เฮ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ย เปิดดิ เฮ้ยเหี้ยโอ้แม่งหลอนอะ คือผมโคตรกลัวเลย ปั่นอ่อนมาก คือดู เฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย มาใหม่ครับ ไม่เป็นไร ผีแม่งกวนตีน มา let's go เริ่มใหม่เลย ไปเลยเจะยินน้อยต้องรอด คือคุณต้องอยู่ให้ ถึงเวลาที่มันกำหนดนะ ถึงเราจะผ่านได้นะเกมนี้เฮ้ย โอ้เกมนี้แม่งหลอนจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย แม่งน่ากลัวจริงๆอะ ใครไม่เล่นไม่รู้หรอก เดินไป นี่เคลียร์ ห้องอะไรวะ เฮ้ยไม่ชอบเสียงเปิดประตูมันเลย ว่ากูเล่นกูหลอนแน่เลย เฮ้ยใจเย็นเสียงเหี้ยวะ ว้าว มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน เออมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน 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 อยู่ไหน ลิง กระต่ายน้อย เอ้ยอีพายแบตหมด ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย มันอยู่นี่ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยกูโคตรกลัวเลยเหี้ย กูโคตรกลัวเลย เฮ้ย มันจะมาตอนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะ อย่านะ อย่านะเราขอย้องนะว่าอย่านะ อย่ามานะ ไปฝ่า เฮ้ยโคตรกลัวเสียงประตูมันเลย เฮ้ยเคียไม่มีไม่มี ไม่มีโอ้ยเฮียมันเปิดได้เอง เฮีย